สวัสดีนะครับผมวันนี้อยู่ในช่อง Toner nine นะครับผมวันนี้อยู่ในเกม Roblox โหมดอะไรไม่รู้ว่ากูกุมขมับเลยนะมัน คือผมจะอธิบายให้ฟังนะคือมันจะให้เหยียบแต่ละสีนี่แล้วก็ไปจุดข้างหน้าแต่ละสีนะครับผมแล้วก็เป็นลูกบอลลูกกลมๆเห็นไหมคนมันจะปลิวไปแบบนั้น เป็นลูกบอลลูกกลมๆแล้วก็กลิ้งไปให้ลงตรงข้างล่างแค่นั้นเนี่ย มันจะมีจุดข้างล่างเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองเหยียบไปทีละสีให้ท่านผู้ชมดูน่าจะไม่ครบทุกสีหรอกเดี๋ยวผมจะเริ่มจากสีฟ้าแล้วกัน เนี่ยแล้วมันจะกระเด็นไปหาสีฟ้าใช่ไหม พอเรามาถึงเราก็กดตรงไหนวะเนี่ยตรงเนี้ย มีทูเพนี่บึ๊บแล้วมันก็จะเป็นลูกวงกลมแบบเนี้ยแล้วมันก็ให้เรากลิ้งลงไปนะดูมันจะกลิ้งไปเรื่อยๆเราไม่สามารถบังคับได้นะ ไม่รู้ว่าเพื่ออะไรหมดนี่กูงงเหมือนกัน เนี่ยแล้วมันก็จะเป็นวงกลมกลิ้งไปตามสี ที่มันอยู่นะ แต่โหมดนี้มัน คนกดไลค์เยอะอยู่นะ ก็น่าจะถูกใจแหละมั้งแต่ผมรู้สึกเฉยๆว่ะ ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะมันบังคับกันไม่ได้นะครับผม <coughs> ส่วนตัวผมก็ว่ามันเพลินดีนะ มันกลิ้งไปเรื่อยๆใช่ไหมถ้าเราลงแต่ละที่อ่ะมันจะไม่เหมือนกันนี่มันมาหาสีฟ้า มันจะอัตราการแม่น 100% เลยนะไม่มีออกจากสีที่อยู่นะครับผม เขาเรียกอะไรนะอัตราการแม่นอะไร <laughs> หมายถึงเขากะระยะมาดีแล้วใช่ไหมล่ะมันจะอยู่ในแต่สีของตัวเองนะเห็นไหม อ้าวเดี๋ยวมึงมาโผล่สีเหลืองได้ไงเนี่ยกูเพิ่งโม้เมื่อกี้ว่ามันจะไม่ตกจากสีตัวเอง เฮ้ยกูไม่ทราบเลยนะอันนี้นะอันนี้กูไม่รู้เลยนะ แล้วมันกลิ้งมาข้างล่างไม่รู้ กลิ้งเพื่ออะไรเนี่ยคนเต็มเลยเนี่ย ไม่รู้ว่าด่านต่อไปมันจะไปไหนต่อวะ เดี๋ยวกูไม่หยุดกลิ้งสักทีวะดูไอ้นั่นไปนู่นเลยไอ้นู่น วะ อะไรวะ งง <coughs> ยังงงอยู่เนี่ยมาถึงนี้แล้วก็ไปไหนต่อ แล้วก็พามาที่เดิมนะ เดี๋ยวเราจะสุ่มสีไปผมว่าสีน้ำตาลน่าจะมีอะไรเด็ดๆเนี่ยก็มาแค่เนี้ยหมดเนี่ย คลิกเหมือนเดิมอันไหนก็ได้นะเนี่ยคลิกมีดูเพย์เนี่ย ใช่ไหมวะ เอ้าทำไมอันนี้คลิกไม่ได้อะหมอมันมีคนกำลังเล่นอยู่หรือเปล่าเนี่ย <coughs> เนี่ยเราต้องรอสักหน่อย มากลิ้งไปสีน้ำตาลจะไปไหนบ้าง มันก็ น่าเล่นอยู่นะนิดนึงไม่รู้ว่าเพื่ออะไร <laughs> ดูดิสีน้ำตาลกลิ้งไปไหนมึงจะออกนอกลู่นอกทางอีกเหมือนเมื่อกี้นะเว้ย ชนไปหนึ่งทีนะครับผม <coughs> ไอ้ตรงนี้เท่ดีว่ะ มันก็จะกลิ้งลงเรื่อยๆนี่ นะ ซ้ายขวาซ้าย มา เดินทางการเดินทางของสีน้ำตาล ไปนู่นอะไรเหี้ย แล้วมันก็จะกิ้งอยู่เนี่ย <laughs> เดี๋ยวไอ้นั่นทำไมไม่มีลูกบอลเอากูดีกว่า เออว่ะ <coughs> มันมีหลายสีนะท่านผู้ชมที่จะเล่นกันเนี่ย สีไอ้นั่นไปนู่นละสีม่วงสีม่วงสีน้ำเงินก็ได้ใกล้ๆ อ้าวไม่ใช่ใกล้ๆนี่หว่าสีน้ำเงินไกลไหม เนี่ยเราต้องรอคนไปก่อนนะอ้าวไอ้นั่นเอ้า ดูเฉยตัวแตกออกเฮ้ยคืออะไรวะ เฮ้ยมันอาจจะมีอะไรบางอย่างใช่ไหม <laughs> สัตว์อยู่เฉยตัวแตก มาสีน้ำเงินมันจะไปไหนกันนี่ เอากลิ้งมา กลิ้งมา กลิ้งมาลงท่ออีก แล้วก็มาลงท่ออีกทีนึง สับซ้ายสับขวามาลบเล็กสิ่งกีดขวางแล้วก็กิ่งมาข้างๆ แล้วก็ออกไปหาสีน้ำตาลเอ้าที่แรกมันไม่ออกสรุปมึงบังคับได้หรือไม่ได้เนี่ยเอากูมาลงสีน้ำตาลเฉยเลย เอ้ยมึงมั่วละมึงนอกลู่นอกทางละ ทีแรกผมก็บอกว่ามันไม่นอกลู่นอกทางนะแต่มันนอกลู่นอกทางได้ไงวะ ถ้าเองมีเมียเองนอกใจเมียนะนี่ไม่ได้นะเองนอกลู่นอกทางไม่ใช่นะแบบนี้ไอ้คนละมุกกันเลยสัส อะไรวะ ทำไมมัน ไม่ตรงสีเลยวะมันยังไม่ตรงสีเสมอไป ก็เข้ามาเล่นกันได้นะผมว่าก็ ไม่มีอะไรมากเลยแม่งวันๆไม่มีอะไรมากอย่างเดียวผมเนี่ยต่อไปสีอะไรดีวะ สีส้มดีกว่าเนี่ยสีส้มใกล้ๆเนี่ยเอ้ามันเป็นนู่นกูนึกว่าอยู่นี่ สีส้มมาเดสีส้ม สีส้มนี่อลังการไหมมีสีไหนอลังการกว่าเพื่อนไหมวะ สีแดงด่านยาวดีนะ สีส้มกิ่งมานี่แล้วไปไหนต่อ แวะหาสีเขียวไม่ใช่ละ กิ่งมาข้างล่าง แล้วไปไหนต่อไปหากลวย อ้าวกลวยเดี๋ยว เฮ้ยมึงรีบเหรอ มึงรีบตกเหรอ อะไรวะ รีบไปไหน มึงรีบไปไหน ไอ้นั่นมันยังเต้นไม่หยุดเลย เอ็งอารมณ์ดีเกินไปแล้วนะเนี่ยตัวละครเขาแบบแต่งตัวอลังการมาก โอ้โห5 นาทีพอเนาะ ผมว่ามัน น่าจะไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์มากกว่านี้แล้วแหละหมดนี้ โอเควันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยถ้าใครอยากเอาเข้ามาเล่นก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิม โอเคไปแหละบ๊ายบาย อ้าวกูหลุดออกนอกแมปเลยเหรอ